ครับมาดูเหลี่ยมนี้ครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ
ยังไม่ก่อนนะครับ กีฬาพร้อม
ฝั่งหันหลังให้กล้องนะครับ
ศูนย์ ศูนย์
ทีมงานรังสิตนะครับ
เปลี่ยนส่ง
กันกับ F นะครับ F รังสิตครับ ฝั่งนู้นเป็นตั้มภูพานนะครับจับคู่กับสมุยนะครับ
กีฬาพร้อม
สมุยสแกงามหรือว่าสมุยเพิ่มทรัพย์ครับ
ศูนย์ศูนย์
ก็ลงมาเสิร์ฟนะครับ สมุยนะครับ โอ้โหเตะมิดเลยนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ดูกันยาวๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ
ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ การท็อปไปออกหลังนะครับ
ต่อครับ
หนักแรงครับ ลูกเสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
ดูเกมเสิร์ฟสมุยนะครับ
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ เปลี่ยนส่งนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟหยอดครับ เป็นแต้มนะครับ
ได้แต้ม กีฬาพร้อม
หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
หนึ่งศูนย์
หลอกหยอดหลอก
เปลี่ยนส่ง
อัดนะครับ
ศูนย์
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
หนึ่ง
สมุยครับ หลังเท้ามาครับ หลุดนะครับ เอาครับ สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห
กีฬาพร้อม หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งเท่ากันครับ ดูครับสมุย เอาครับ เอฟเปิดหัวนะครับ ดูการโรยขึ้นไปครับ
เปลี่ยนส่ง
ก็ เต็มรอบครับ เจอซันแบ็กครับ
หนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งครับ เอาครับ เปิดง่ายๆครับ ซ้าย ดู
เปลี่ยนส่ง
มันดีครับ หนักแรงนะครับ
หนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งครับ เปิดหัวครับ ดูครับ การยก ล้นไปนะครับ เกี่ยวได้นะครับ ลั่นมาครับ โอ้ตักหลังเท้า
ได้แต้ม
แลกข้ามเหรอ
กีฬาพร้อม
ยังไงแลกข้ามเหรอ มอส แล้วเมื่อกี้มันโดนอะไรกระชอกโดน
สอง
อ๋อ
หนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับเก็บเสิร์ฟสมุยนะครับ เอาครับกันครับ แน่นจริงครับดูครับ
เปลี่ยนส่ง หนึ่งสอง
หนึ่งต่อสองนะครับ ออกหลังนะครับ
ออกครับ หนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ ไม่ข้ามครับโอ้โหทิ้งทั้งตัวเลยครับเกมเสิร์ฟสมุยครับ ลงไม่นอนเลยครับเสิร์ฟนะครับ หนึ่งต่อสองครับทุบไปครับโอ้โหเปิดหัวได้ครับตั้ม วิ่งไกลไปหน่อยนะครับ
เราได้แต้ม
สองเท่ากันนะครับ
สอง
สองต่อสองครับ ไล่ซ้ายไปครับสมุย
เปลี่ยนส่ง เราพร้อม
สองเท่ากันครับ มาครับ เอฟเปิดหัวครับการโรยขึ้นไปสวยครับ
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม
สองต่อสองครับ เอาตามเปิดครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
เราพร้อม สองสอง
ยังอยู่ที่สองต่อสองครับเกมเสิร์ฟสมุยครับ ดูครับสัดลงไปครับเอาดูกันครับ เอาก็เปิดหัวครับ โอ้โหครับเอาขึ้นนำอีกครั้งครับสมุยกับตั้มภูพานนะครับ สวัสดีรอบดึกด้วยครับสวัสดีปายาครับสวัสดีพี่ต่อยด้วยนะครับ
กีฬาพร้อม สามสอง
สามต่อสองนะครับ
ลองมาเถอะนะเดี๋ยวผมบอกนะลองเท่าไหร่ก็ว่ามา
อือหือซัดเน็ตอีกแล้วนะครับสมุยครับเปลี่ยนทรงนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เฮ้ยรับต่อห้าสี่ เนี่ยลองต่อมาเนี่ยผมลองจริง
กีฬาพร้อม สองสาม
สองต่อสามครับ อือปัดหยอดนะครับ แม่แต่ไม่หนีกันเลยนะครับผัดกันนำผัดกันตามนะครับ สามต่อสามนะครับ เอาทักทายน้องติ๊กนะครับน้องติ๊กวันนี้ว่างงานนะครับน้องติ๊กนะครับ น่ารองมากๆคู่นี้นะครับ สกอร์เท่ากันอยู่นะครับไม่รู้ฝั่งไหนเป็น ฝ่ายต่อนะครับ
เราพร้อม
สามต่อสามนะครับ โอ้โหเด้งกลับไปนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เล่นสองร้อยปีให้หน่อยโปรางนะครับผมอยู่สูงมากเลยครับป๋ายาวนะครับ
เวลาพร้อม สามสาม
ติดเน็ตเหมือนกันครับ
เปลี่ยนส่ง
ร้านเพิ่งปิดโอ้เป็นไงวันนี้คนเยอะหรือเปล่าครับน้องติ๊กนะครับ สามต่อสามครับสมุย เปิดแตกแล้วครับเอฟรังสิตครับ
ได้
สี่ต่อสามนะครับ หมาก็เปิดหัวครับเอฟ การหลันไปครับ
เปลี่ยนส่ง เวลาพร้อม
ลูกเสิร์ฟนี่ดูจะหนักกว่าสมุยนะครับ
สาม สี่
โอ้โหกับท็อปอะไรแรงขนาดนั้นนะครับ โอ้โห โคตรแรงนะบอกเลยนะครับสมุยนี่เป็นหลังเท้านะครับ ลูกมันดาดๆไปนะครับรับยากนะครับ สี่เท่ากันนะครับไม่ไม่หนีกันนะครับ
สี่สี่
ปั่นหยอดแล้วครับตามเปิดง่ายๆครับสมุยโรยขึ้นมา
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนทรงนะครับ สี่ต่อสี่ครับ กดแต่เน็ตนะครับสมุยนะครับ
เปลี่ยนส่ง สี่สี่
สี่เท่าครับการเสิร์ฟครับ ดูครับตั้มเปิดหัวได้ครับโอ้โหหลุดไปข้างหลังนะครับ
แม่เสิร์ฟเสีย ในช่องส่ง
ลูกเสิร์ฟครับ เอาละครับเรื่องเส้น
เวลาพร้อม
เรื่องไม่เกินเส้นสองนะครับเอาละ
สี่สี่
ครับสมุยครับ ปั่นหยอดนะครับโรเจอร์กับพี่สถิตขอแก้เสาหน้าแต้มเดียวจริงๆนะครับ ก็น่าจะได้แก้อยู่แล้วมั้งนะครับ สี่ต่อสี่นะครับ ทุบไปอีกแล้วนะครับ ลูกเสิร์ฟครับโอ้โหน่ากลัวมากครับลูกเสิร์ฟครับ
หกส่ง
โอ้พื้นไม่แน่นจริงนี่โอ้โหไม่ต้องรับกันเลยนะครับ ลำขานี่เป็นปั้นเลยครับ ห้าต่อสี่ครับขึ้นนำนะครับ
กีฬาพร้อม
เกมเสิร์ฟน้องกันครับ
ห้าสี่
ตัดผ่านหยอดอีกแล้วครับสมุยไม่ได้รับเลยนะครับโอ้โหเกมเสิร์ฟครับ
ออกครับก็
ไปหกต่อสี่นะครับแล้วก็เกมสิบสามนะครับ
ก็เกมสิบสามแต้มนะครับ
แลกกันครับตอนนี้ก็นำห่างสองแต้มนะครับ
เวลาพร้อม หกสี่
หกต่อสี่ครับ ปั่นหยอดอีกแล้วครับไม่ข้ามครับนิดเดียวนะครับ
เปลี่ยนส่ง
มัวแต่เข้ามาเก็บมาหยอดนี่โดนทุบไปในสวน ตาแตกเลยนะครับ
เวลาพร้อม
ดูของสมุยบ้างครับ ลำยาวครับแต่ไม่ค่อยหนักนะครับ
สี่ หก
สี่ต่อหกนะครับ มาก็เปิดหัวได้ครับเอฟครับกันกันไม่เข้าจุดครับ เอาเตะลงที่ว่างพอดีนะครับ
เปลี่ยนส่ง หกสี่
หกต่อสี่นะครับ ปั่นหยอดครับ แย่งกันแล้วครับเอายกได้นะครับ
เปลี่ยนส่ง
สี่ต่อหกครับ อือหือเสิร์ฟครับ
เปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟไม่ข้ามเยอะนะครับสมุยนะครับ
สี่
หกต่อสี่ครับ กันครับเสิร์ฟ ปั่นสมุยแตกอีกแล้วครับ
ได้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 นะได้นะ ลงนะ
ก็ดีครับ
แล้วก็ดีครับแก้มา ลงท้ายคอร์ดนะครับ แตกลูกเสิร์ฟครับสมุยนะครับ เอาครับตั้มไปเสิร์ฟบ้างนะครับเพราะสมุยนี่เสิร์ฟไม่ข้ามหลายลูกแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม สี่หก
สี่ต่อหกนะครับ ปั่นเขียวมาครับ
ก็เสียครับ
โดนตัวนะครับ
โดนเหรอ
ได้แต้มนะครับ
ห้า
เอาครับเกมเสิร์ฟของตั้มครับได้ไปหนึ่งแต้มแล้วครับห้าต่อหก
หก
ออกหลังนะครับ
ออกครับเปลี่ยนส่ง
เอามาดูฝั่งนี้บ้างครับของหนักๆครับ
หก ห้า
หกต่อห้าครับ โอ้ออกหลังเหมือนกันนะครับ
ออกครับเปลี่ยนส่ง
แรงไหน
กีฬาพร้อม
แรงก็เร็วด้วยนะ
ห้าต่อหกครับ เข้ามาครับ โอ้โหทำไม่ข้ามครับลูกนี้ชงหวานเกินไปนะครับเตะไม่ได้นะครับ หกเท่ากันครับโอ้โห
และพร้อม หก หก
เฮ้ยสามสองลง
ติดเกี่ยวครับตั้มครับ แตะหยอดเลยครับตรงนี้เอาพลิกขึ้นนำนะครับ
เปลี่ยนแต้ม
เฮ้ยพี่พี่พี่สี่ร้อยเออมาว้าวกลัวอะไรเราไม่ออกตัวแล้วเยี่ยมตอนนี้ กลัวอะไรเราพี่น้องเลยกลายมาดิ
และพร้อม เจ็ดหก
เจ็ดต่อหกนะครับ เอาครับ
โอ้ยบักตามกูมึงตัว
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งนะครับ หกต่อเจ็ดครับ ตัดหยอดอีกแล้วครับสมุยตักหลังเท้า เปลี่ยนส่งนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เจ็ดต่อหกครับ ตั้มภูพานครับ เข้าช่องมาครับเอฟหลุดแล้วครับต้องข้ามเอง โอ้เกี่ยวได้ครับสมุย ไม่ทันนะครับแม่ฝั่งนี้แก้ไขไปดีนะครับ
กระเสือกกระสนหน้าดู
อื้อหือ
ขาพอดีเลยนะเมื่อกี้
ความเร็วครับใช้ได้เลยนะครับ
ไม่ใช่ลูฟี่นะเว้ย
และพร้อม
หกต่อเจ็ดครับ โอ้โหลงชัดเจนครับลูกนี้ครับ
ได้แต้ม
มองไม่ทันเลยครับลูกเสิร์ฟครับ สกอร์ไล่มาเป็นเจ็ดต่อเจ็ดนะครับ
เหยียบลงก็ดีเลยอย่างเงี้ย
แต่ก็เกมสิบสามนะครับ
และพร้อม
แล้วลูกมันต่ำด้วยนะเมื่อกี้นะมันต่ำ
เจ็ดเจ็ด
ครับเกมเสิร์ฟอีกครั้งครับ ออกหลังครับ
ครับ
เนาะ แรงแรงมาก
และพร้อม
มาดูตั้มภูพานบ้างครับ
เจ็ด
เฮ้ยกูง่วงแล้วว่ะเอ้ย
เจ็ด
เจ็ดต่อเจ็ด
แก้ก่อน แก้ทำไมมึงไม่ไปแก้หกสี่วะ
มาครับเอฟเปิดหัวสวยครับ
โดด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 
โอ้โหเตะผิดนะครับขึ้นนำอีกครั้งครับตั้มกับสมุยนะครับ
พี่แก้เลย
โอ้โหเสิร์ฟเป็นรองนะครับเกมเสิร์ฟนะครับ แต่ว่าแต้มนำนะครับ
ตีสี่แล้วพรุ่งนี้กูต้องฆ่าสมมุติอีก
และพร้อม
นี่ได้ไหมนี่ยกให้กัน
แปดเจ็ด
แปดต่อเจ็ดครับ
เคยเห็นอยู่เนี่ยทำไมไม่เคยเห็นนี่ไงตาย
ไล่ซ้ายมาครับกัน
ไหลไหล โดดโดดโดด
ไม่เข้าจุดนะครับ เป็นอีกหนึ่งแต้มครับตั้มภูพานนะครับเกมเสิร์ฟป่วนเกมรับนะครับ
ทำดีเคยเห็นอยู่ ยกไม่ได้ สุดยอดไอ้หลังเท้ามันดีมากเลย
เก้าต่อเจ็ดครับ แจกมาที่ เอฟ ครับ ถูกการโรยขึ้นไปสวยครับ เปลี่ยนส่งครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาใหม่เอาใหม่ล็อกใหม่ล็อกใหม่
ว่าว่าไงสามสองเขาว่าไง
ไม่เอาไม่เอา
กีฬาพร้อม
สมุยกับทนายทนายต่อยใช่ไหม
เจ็ด
ทนายหมดแรงแล้ว
เก้า
ทนายไม่เอา
เจ็ดต่อเก้าครับทุบไปก็ตั้มเปิดหัวสวยนะครับเปิดหัวนิ่งเลยครับ แม่เปิดหัวดีนะครับตั้มภูพานนะครับ
เขาบอกผมซ้อมให้ผมซ้อมให้
ฮะ
เขาบอกเดี๋ยวผมซ้อมให้
แนวสู้พื้นไม่ได้
พื้นดีเหรอ
พื้นอะไรผมผมดีตรงไหน
นี่ตัวยกอ่ะ
ฮะ
ตัวยก
เก้า เจ็ด
ผมรับลูกยังรับไม่ได้เลย
พื้นดีเหรอ
ตัวยกเขาเป็นตัวยกเลย
เป็นตัวยกเหรอ
โอ้รับง่ายมากครับลูกนี้ห่างหน่อยครับ อ่าเปลี่ยนส่ง
แตกเลยทำวะ ผมไม่ตัวเยอะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดต่อเก้านะครับ
เก๋มันหน้าปิดเลยเก๋อะ
เฮ้ยดี
ออก
พอดีครับ
ตะกร้อดีครับตะกร้อดี ตะกร้อดีครับตะกร้อดี
โอ้โห
ตามกรรมการครับตามกรรมการ
ตะกร้อครับกรรมการบอกดีนะครับ
ตามกรรมการครับตามกรรมการ
ไอ้บ้า
กรรมการมันมองเห็นไง
แม่ลูกนี้กรรมการตัดสินเร็วไปหน่อยครับ
เบาอีกนิด เบาอีกนิด
แปดต่อเก้าครับ
กีฬาพร้อม
กรรมการไม่ถอดหมวกเนาะ
แปด เก้า
แปดต่อเก้าครับยังตามอยู่ครับ สมุยจับหนึ่งสองครับ เอาครับเก็บตะกร้อก่อนนะครับ
ก็เปลี่ยน เก้า แปด
สมุยกลับมาเสิร์ฟอีกครั้งครับ เก้าต่อแปดนะครับ มาครับไป
ได้นะได้นะ
โรยไม่เข้าจุดแล้วครับ ครับเซนะครับ
ก็ได้แต้ม
หลุดบ่อยเหมือนกันนะครับน้องกันนะครับ ต้นเกมนี่ว่านิ่งๆครับพอปลายเกมนี่มีหลุดให้เห็น บ่อยเลยนะครับ
พร้อม
สิบต่อแปดนะครับ
สิบ แปด
เจาะมาที่น้องกันครับรับนิ่งๆครับ เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม แปดสิบ
แปดต่อสิบนะครับ เสิร์ฟออกนะครับ
ออกครับ
เขาไม่ได้จับขานอกนะครับไม่ได้จับเพิ่มนะครับ สิบต่อแปดนะครับสมุย เอฟเปิดหัวนะครับ
พี่ง่ายพี่ สาดสาดสาด
โอ้โหลูกนี้ครับ เอาแล้ว
แต้มครับ
อีกหนึ่งแต้มครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับ
แข็งกับผมผมก็ตามผมแข็งเลย เอามาเลย เฮ้ยเสมอกันสิบสาม น้องน้องไอ้เสื้อดำโอ้โหมึงไม่เห็นกูเลย มึงไม่เห็นกูอยู่ในสายตาเลย โอ้โห ไว้ที่หนา
ผมจะเตะแล้วก็เป็นที่ยัง
เดี๋ยวก็เตะเราเลยสองคนเลย
ถ้าผมเตะเป็นผมเตะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน ได้ไหม
สิบเอ็ด
ได้ไหมอาทิตย์หน้าว่ากัน
แปด
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับแต่ก็เกมสิบสามนะครับ
แต่ผมเตะเป็นผม
ยังน่าอยู่นะครับ ออกนะครับโอ้โหเกมเสิร์ฟนะครับ
ออกหลังครับ
เจาะซ้ายเจาะขวาแล้วหลุดนะครับ
ใช่ไหมพี่ว่าผม
แต้มเดียวเกมนะครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่ไหมพี่ว่า
ไม่เอาเลย
มันเล่นขันออก
เวลาแต้มเดียวเกม
เฮ้ยสิบต่อร้อยเดียว
สิบสองแปด
สิบสองต่อแปดนะครับ เสิร์ฟจี้มาซ้ายมาครับกัน
โดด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 
ยกสวยครับ เอฟเตะดีครับลูกนี้นะครับ
ผมชอบวงเตะ เอฟ สิบหกวงนี้แหละ
ออกเปลี่ยนส่งครับ
โอ้ยไม่ใช่ เอฟ สิบหก เอฟ สิบหกเขามีแล้ว F อะไรวะพี่ชาย เอฟ สิบหกเขามีแล้วติดลีกไปแล้ว เอฟ สิบหกตัวนั้นคือ F F F
เวลาพร้อม
F คีร่านะ F หนึ่งอันนี้อีก
แปด
F หนึ่ง
สิบสอง
F อะไรวะพี่ชายอันนี้ F อะไรวะ
แปดต่อสิบสอง
นั่น F คีร่าอันนี้ F ฮะ
สมุยครับจับหนึ่งสองครับ
เปลี่ยนส่ง
เฮ้ยสิบเอาไปร้อยเดียวสิบเอาไปร้อยเดียว
สิบสองต่อแปดครับ เกมไม่เกมครับ ไม่ติดเน็ตก่อนนะครับ
เอาไปเลยกันเอาไปเลย
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนทรงนะครับ
อะไร
เวลาพร้อม
อะไร ลองเอา
แปดสิบสอง
ออกหลังนะครับ
ออกหลังครับ
ไอ้เนี่ยโหลลองร้อยเดียว
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
เฮ้ยโหลลองร้อยเดียวโหลลองร้อยเดียวหอมไหมนะหอมไหมหอมไหม
สิบสอง
โหลลองร้อยเดียวหอมไหมเอาไปเลยใครเอา
แปด
เฮ้ยเก้าต่อพันเดียว
สิบสองต่อแปด
ไม่ได้เล่นนะเออ
มาเอฟเปิดหัวครับดูการโรยขึ้นไปสวยครับ
ไอ้เนี่ย
ยังอยู่นะครับ
เปลี่ยนส่ง
สิบเนี่ยเหลือสิบเก้าได้ไหมเก้าได้ไหม
แปด
เก็บเสิร์ฟกันครับ
สิบสอง
แปดต่อสิบสองครับ ทุบไปแล้วครับสมุยแตกเอาแล้วครับ
ออกแต้ม
ขยับมาเป็นเก้าต่อสิบสองนะครับ
เก้าสิบสอง
ปั่นยอดโอ้สมุยไม่ได้รับเลยนะครับ ไล่อีกหนึ่งแต้มครับสิบต่อสิบสองนะครับ นี่ครับมีเกมหยอดเกมอัดนะครับ
เวลาพร้อม
สิบต่อสิบสองแล้วนะครับ
สิบสิบสอง
ปั่นหยอดอีกแล้วครับสมุยตักหลังเท้าเซแล้วครับ โอ้โหขย่มเขียวเลยครับลูกนี้
โอเคครับ
ล็อกแล้วกันล็อกนะ
เปลี่ยนทรงนะครับ
ตะกร้อสิบต่อสิบสอง
เวลาแต้มเดียวเกม
เกมเสิร์ฟของตั้มภูพานนะครับ
สิบสองสิบ
สิบสองต่อสิบนะครับ แม่เกือบพลิกเน็ตแล้วครับ
ไปไปเขารอเราแล้วเขารอเราแล้วไปเสิร์ฟแบบเมื่อกี้สองที
เปลี่ยนส่ง สิบสอง
แม่งเลย
สิบต่อสิบสองครับ
ขออีกแต้มเดียว
พันยอดไม่ถึงครับตรงนี้
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม
เกมเสิร์ฟตั้มอีกครั้งครับ
แต้มเดียวเกม สิบสองสิบ
สิบสองต่อสิบครับ มาเอฟเปิดหัวครับดูการโรย
เอาเลยเหี้ยราคา
เอาครับ
ห้า
เปลี่ยนส่ง สิบสอง
สิบต่อสิบสองครับ ไล่ซ้ายไปครับสมุยอยู่ครับ โรยไม่ไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่หยอดสวยครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
เฮ้ยหกต่อหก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  เออโอเค ต่อเลยต่อเลยเออ
ไปไปล็อกมาใหม่ล็อกมา
ไม่เป็นไรผมลองได้ผมต่อหกแม่งเลย เพราะว่าเพราะว่า
เวลาแต้มเดียวเกม
เอาครับหลายแมตช์พอยต์แล้วนะครับ
สิบสองสิบ
สิบสองต่อสิบครับสมุยเพิ่มทรัพย์ครับ ปิดเกมยังไม่ลงครับ มาครับเอฟเปิดหัวครับดู การโรยไปสวยนะครับ
โอ้ยกูเสียดายราคาหกกูเลย
เปลี่ยนส่ง
ยังอยู่นะครับ
ไปเอาใหม่ใหม่อย่าดิ้นอย่าดิ้น
กีฬาพร้อม
มาดูเกมเสิร์ฟหนักแรงครับ
สิบสิบสอง
มาปั่นครับสมุย โรยมาห่างนิดนึงครับ ฟาวเน็ตนะครับ
ฟาวครับ
กรรมการช้านะครับ
การไปหาเกมเลยจริง ตามแต่เกมลูกขึ้น ทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินใจเองครับ
เอาก็แมตช์พอยต์ประมาณครั้งที่ห้าที่หกแล้วนะครับ
เวลาแต้มเดียวเกม สิบสองสิบ
สิบสองต่อสิบครับ
เข้าฝั่งนี้แล้วไปไปมาเข้าฝั่งนี้แล้ว
เข้าช่องมาครับกัน เอาครับเอฟ ยังอยู่นะครับโอ้โห
เฮ้ย
เปลี่ยนส่ง
เซนิดนึงนะครับ
นี่มันไม่ใช่เอฟ สิบหก นี่มัน เอฟ สาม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  นึกถึงนึกถึงยาลูกยาเมียไหมพี่
สิบ สิบสอง
สิบสิบสองครับทุบไปครับตั้มเปิดหัวสวยครับโอ้โหแรง
โดนแม็กเราเต็ม
เปิดหัวดีมากเลยครับตั้มภูพานนะครับ
เปลี่ยนส่ง
โดนเต็มเต็ม
เปลี่ยนทรงนะครับ
ส่วนแล้วกันแต่ประมาณนี้แหละเอารับได้ทุกลูกหรอ
เฮ้ยพอเรียกลูกเดียวลูกเดียว ลูกนี้ก็ไอ้สองคู่ก่อนมาต่อ
เอาครับเกมเสิร์ฟสมุยครับ
ห้าสี่ลองห้าสี่ลอง
เวลาแต้มเดียวเกม
ห้าสี่ลอง
เสิร์ฟไปไหนครับ
สิบสอง
ห้าสี่ลอง
สิบ
แต้มเดียวเกมครับหลายครั้งแล้วนะครับ
เอาเนี่ยผมเล่นจริงเนี่ยผมเล่นห้าสี่ลองเนี่ยผมเล่นจริงเนี่ย เฮ้ยห้าสี่ลองสองร้อย
เข้าช่องมาครับ
โดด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 
ยังอยู่นะครับ
เปลี่ยนส่ง
เฮ้ยห้าสี่ลองเนี่ยห้าสี่ลองสองร้อยเนี่ย
อยากไปดู ลูกแรกนะครับ
ยังอร่อยอ่ะยังอร่อย
เก็บมาดิแบนเขาลองลองจริงไหมห้าสี่อ่ะ
ก็ลองจริงครับ
กีฬาพร้อม
สองร้อย
อย่างอร่อย
อะไรวะ
สิบ
เอา
สิบสอง
บ้าเด้ตะกร้ออะไรจะมาห้ากับสี่
เอาแล้วผมพูดจริงผมพูดจริง
เอาแล้วครับเสิร์ฟลงช่องว่างไปนะ
ผมพูดจริงผม
แต้ม
ครับ
ไหนอ่ะ
ไล่มาเป็น สิบเอ็ดต่อสิบสอง นะครับ
ผมเล่นไม่เป็นแต่ผมร้อง
ห้าหนึ่งกับสี่หนึ่งนี่พูดให้มันถูกต้อง
ผมเล่นไม่เป็นไงผมยังไม่รู้เลยเรื่องผมเล่นแต่ไก่ก็เลย
สิบเอ็ดสิบสอง ครับสมุย ยกขึ้นมาสวยครับตั้ม
เปลี่ยนส่ง
เฮ้ย เฮ้ยสามต่อสองร้อยพอสามต่อ
อ่าลอง
เฮ้ยสามต่อโอ้นะผมลองสิบมาแค่ร้อยเดียว เอามา สามมาสองร้อย
สองสิบเอ็ด
เอาครับ
สามร้อยเอา
แมตช์พอยต์อีกครั้งครับสมุยเพิ่มทรัพย์ครับ สิบสองต่อสิบเอ็ด ครับ วัดปั่นหยอดเลยครับโอ้โหเอาครับ
โอเค
แม่
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดทั้งคู่นะครับคู่นี้สุดยอดทั้งคู่ครับ
ปั่นลงหน้าเน็ตเลยนะครับลูกนี้ครับเอาครับสุดท้ายเกมไปครับ
การฟรีสไตล์นะครับ
สิบสามต่อสิบเอ็ดแต้มครับสูสีนะครับ
ที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ
นานๆจะได้เห็นนะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ
ไม่มีเปลี่ยนแปลง ตะกร้อข้ามฟรีนะครับ
หนักๆแรงๆนะครับเอาละครับขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนนะครับ